สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าดีๆ ที่จะนำเสนอนะครับ นั่นก็คือปืนศูนย์2แบบ2สไตล์ครับ2ราคา ใช้งานจริงไม่ได้ส่งคืนมาเราคืนเงินให้เต็มจำนวนครับ วันนี้นะครับถึงผมจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่ว่าผมจริงจังนะกับการขายของแล้วก็การพัฒนาคุณภาพสินค้าให้มันดียิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะทำไมกูติดอ่างวะนี่ท่านผู้ชมก่อนอื่นนะครับ มีรุ่นนะครับ ผมจะตั้งรหัสว่าถ้าปืนศูนย์เนี่ยศูนย์ถ้าเป็นภาษาไทยก็สอเสือเนาะผมจะตั้งเป็นรหัส
อือฮึ
S01 S02 ครับ S01 เราจะเป็นตัว option ที่เยอะขึ้นมาครับ S02 จะเป็นตัวธรรมดาที่เป็นแบบนี้นะครับ
ว้าว
มี 2 ราคาครับ มี 2 ราง 2 แบบ 2 สไตล์ครับมา S01 ก่อนเลยนะครับพานท้ายไม้ยางนาเหมือนกันครับ รูปลักษณ์จะคล้ายๆกันนะครับ นี่จะมีความสวยประมาณนี้ครับ เราเก็บงานดีนะอ่ะ แผ่นกล้อง
ซื้อไปนี่แม่งจะกล้ายิงไหมวะเนี่ยเฮ้ย
สวยนะครับท่านผู้ชม นี่มันสวยมากครับผมหลังอ่อนนะครับ
สวยมากอ่ะ
ครับสิ่งต่อมาครับตัวนี้เป็นราง X ของ F-MAN ครับไกเซฟเป็นรมดำครับ สวยงามตัวนี้ไกเซฟรมดำนะครับ แล้วก็ตัวศูนย์ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีเลื่อมๆครับผมนะไล่มาครับผมจะเป็นปีกเหล็ก 3 มิลกว้าง 40 เซนนะครับ ขาจับสแตนเลสสตีลครับ แล้วก็ตัวนี้ผมแถมเป็น roller นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดของปืนยิงปลาค่ายเรา นั่นก็คือที่คั่นปีกครับ รับประกันเลยท่านผู้ชมใช้ไปเลย 10 ปี 20 ปี ไม่มีเอียงซ้ายขวานะครับ ผมบอกเลยว่าไม่มีเอียงซ้ายขวาการันตีครับ
อ๋อเพราะว่ามันยึดไว้อยู่แล้ว
ใช่นะครับ สิ่งต่อมาครับสิ่งสำคัญเลยตัวนี้เป็นศูนย์หน้าครับไฟเบอร์ออปติกครับ ตัวนี้เปิดราคาไปที่
99
2,199 บาทครับ
9 บาท
option นี้นะครับจะแถมลูก 1 ลูกนะครับ กระบอกสาย PE สาย ยางนะครับ ตัวนี้นะครับเหนียวๆ S02 ครับ รหัส S02 ตัวนี้จะอยู่ที่นะครับ ราคา 1,950 บาทครับ ต่างจากตัวนี้ประมาณ 100-200 ครับ 1,950 บาทเท่านั้นเองครับ ตัวนี้เป็นพานท้ายไม้ยางนาครับ รูปลักษณ์จะคล้ายๆกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับมาดูใกล้ๆครับ งานก็สวยเหมือนกันนะครับ รูปลักษณ์จะ ไม่เหมือนกันครับ แต่จะคล้ายๆกันครับ ตัวนี้ไม้ยางนานะครับ ตัวนี้เป็นไกเซฟนะครับ ตัวนี้เป็นสแตนเลสสตีลนะครับ แต่ไม่รมดำนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นนะครับราง F1 นะครับ X1 ราง X1 ตัวนี้จะมีร่องขาจับ เขาเรียกว่าจับ red dot ได้ด้วยครับตัวนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชมอยากใส่กล้อง red dot กล้องเล็งทั่วไปนะครับ ขา 20 มิลใส่ได้หมดครับ แล้วก็ ศูนย์เล็งจะเป็นรมดำนะครับ ตัวนี้เป็นรมสีดำนะครับ ตัวนี้สวยๆนะครับ ส่วนนะครับตัวนี้จะไม่ได้แถม roller ให้นะครับ แล้วก็จะเป็นปีกเหล็กหนา 3 มิล 40 เซนเหมือนกันนะครับ ใส่ที่คั่นปีกครับ ปืนทุกกระบอกของเราจะมีที่คั่นปีกแถมให้ครับ ตัวนี้นะครับ การันตีเลยใช้เป็น 10-20 ปีไม่มีปัญหาครับ ไม่ปีกไม่งอไม่เอียงนะครับ ใช้ไปแล้วน็อตข้างล่างไม่หลวมครับ ขาจับสแตนเลสสตีลครับ ศูนย์เล็งข้างหน้าจะเป็นเล็งแบบแท่งครับนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา 1,950 บาทครับ ตัว S02 ครับไอ้01ไหม
S02
ตัวนี้ S02 จะอยู่ที่ราคา 1,950 บาทครับ S02 ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา
เอ้ยอันนี้ S01
2อันนี้ S01 ครับ S01 มึงไปใส่ไอ้หมายเลขให้กูด้วยนะ
ชิบหาย
<laughs> ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคา 2,199 บาทเท่านั้นเองครับ นี่คือของแถมปืนแต่ละกระบอกครับ จะได้ยางหนึ่งเส้นกระบอกสาย PE แล้วก็ตัวนี้เป็นลูกดอกครับ ตัวนี้ผมยิงทดสอบไว้หมดแล้วครับ อย่าลืมไปดูท้ายคลิปนะครับ ผมทดสอบให้ทั้ง2ตัวแล้วครับ ไปดูท้ายคลิปครับ โอเค ไปดูวิธีการยิงกันนะครับ มาเดี๋ยวผมจะลองทดสอบยิงให้ดูครับว่าเราจะใช้หน้าไม้ยิงปลาตัวนี้เราจะใช้ประมาณไหนครับนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนขึ้นทุกครั้งต้องก่อนขึ้นยางต้องขึ้น safe ครับ นี่ขึ้น safe รอครับ โอเค มา ก่อนขึ้นยางครับ เท้าอยู่ประมาณนี้นะครับ ดึงครับดึง one two three โอเคนะครับเอาปืนลงปรับยางครับ ปรับยางดูเชือกครับ เชือกอยู่ในแนวขนานที่พร้อมยิงหรือเปล่านะครับ เสร็จแล้วก็ลง safe ตัวนี้ครับปั๊บนี่เชือกตัวนี้นะครับ จะออกไปตรงที่เปิดข้างฝั่งเปิดข้างเสมอครับ ไม่ต้องมาใส่ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวเชือกขาดนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ วิธีการเล็งครับ เล็งจากตัวร่องที่เราทำไว้ตรงนี้ไปหาแท่งศูนย์เล็งข้างหน้าที่เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ไปหาที่เป้าหมายครับ แล้วก็ยิงเลยนะครับท่านผู้ชมมาดูโอเคท่านผู้ชมโคตรแม่นครับ ตัวนี้ 1,950 บาทครับ 1,950 บาทเองครับ ราคานี้นะครับ ผมบอกเลยว่าหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ หน้าไม้ยิงปลาเพราะว่าเราผลิตวันหนึ่งอ่ะไม่ต่ำกว่า 200-300 กระบอกครับ เราผลิตกันเยอะๆ สั่งของมาเยอะๆ เราได้ต้นทุนต่ำครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เรามาลดราคาให้ท่านผู้ชมไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะทำต้นทุนต่ำแล้วก็ขายในราคาที่ท่านผู้ชมจับต้องได้จริง ๆ แล้วก็เข้าถึงได้จริง ๆ ใช้งานได้จริง ๆ ครับ ผมบอกเลยว่าผมพัฒนาเพื่อคนยิงปลาโดยแท้จริงครับ เพราะว่าทำยังไงก็ได้ให้ท่านผู้ชมยิงง่ายขึ้นทุกวันทุกวันครับป่ะเดี๋ยวไปดูเป้าครับว่ามันเข้าตรงไหน โอ้โหเห็นไหม ผมเล็งเข้าตรงไอ้เขาเรียกว่าอะไรวะ
ตรงกลางเลยป่ะ
ตรงแบบฉลากมันเลยก็เข้าตรงกลางครับ เรียบร้อยท่านผู้ชมฝากไปด้วย 1,950 บาทครับปืนศูนย์ที่สุดที่สุดในประเทศไทยครับใช้งานไม่ได้ส่งคืนมาครับผมรับประกันว่าใช้งานได้จริง 100% ครับ ครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะมาลองยิงปืนศูนย์ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะยิงด้วยอันนี้ ว่ามันจะโดนหรือเปล่าไป
โอ้โห
นี่
ไกลเกิน
ผมจะตั้งศูนย์อยู่ที่นี่นะ กิ๊กเกือบสุดท้ายนะครับอ่ะเดี๋ยวลองยิงดูตัวนี้เป็นศูนย์หน้าไฟเบอร์ออปติกครับตัวนี้ 2,199 บาทครับ ลองยิงดู
ปัดโท
มันสุดยอดท่านผู้ชม ความสุดยอด
อีกเยอะ
อีกเยอะเป็นไงแม่นเปล่า
โคตรแม่น
สุดยอดครับท่านผู้ชม
เกินปุยมุ้ย
เกินปุยมุ้ย
ซอดมาซิมา
นี่ดูรายละเอียดนะมันสวยมากนะท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหเนียนมากนะครับ ตัวนี้ใส่รูเลอร์ให้หนึ่งปีกเหล็ก กระบอกสาย PE แล้วก็ศูนย์หน้าเป็นไฟเบอร์ออปติกครับ สุดนะตัวนี้ก็ถือว่าสุดนะสวยมาก ผู้ชมดูดิ สุดครับ 2,199 บาทครับจัดไปธนากรฟิเจอริงกิ้งกิ้งยาว ถูกที่สุดละ